สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกายน 2563 จากวันที่ 8 ถึง 14 นะคะ แม่หมอก็มาบอกดวงเหมือนเดิมค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่2นี้คนเกิดวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่ Justice ค่ะ The Justice ไพ่ อำนาจแห่งความยุติธรรมนะคะ หน้าไพ่จะบอกถึง สัญลักษณ์เทพีแห่งความยุติธรรมค่ะ มือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งถือตาชั่งนะคะ และชุดที่ใส่ใช้สีที่ผสมกันได้อย่างลงตัว กลมกลืน ในสัดส่วนที่พอเหมาะค่ะ ในชีวิตมนุษย์เรา เรื่องความขัดแย้งหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเห็นต่าง ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องหาความถูกต้อง ที่เที่ยงธรรมในสังคมมนุษย์ หาจุดสมดุลที่พอดี ในโลกสังคม เมื่อมีจุดสมดุลหรือความพอดีความยุติธรรม ก็ ความสงบ ก็จะบังเกิดขึ้น ฟังคำทำนายเลยนะคะ มาเรื่องการเงินคนวันอาทิตย์ค่ะ ในสัปดาห์นี้ การเงินคุณมั่นคงรายได้ดี ได้เงินจากการทำงานที่สุจริตนะคะ เป็นช่วงที่คุณวางแผนบริหาร จัดการเรื่องเงิน ทั้งการรับมาจ่ายไป ให้เกิดความสมดุล ทั้งรายรับรายจ่าย โดยที่คุณวางแผนที่จะจ่ายเงิน ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แม้แต่การลงทุน คุณใช้ความรอบคอบรัดกุม เพื่อป้องกันการเกิดปัญหา ในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มาการงานค่ะ การงานจากวันที่ 8 ไปถึง 14 นะคะ ของคนวันอาทิตย์ ก็มีปัญหาหลายอย่างให้คุณต้องแก้ไข ปัญหาต่างๆ รับรองคุณได้ใช้ความสามารถ และที่สำคัญ คุณเป็นคนชอบความยุติธรรมเป็นหลัก จึงมีการพิจารณาได้ไม่ยากนะคะ ทั้งการเจรจาการตกลงมีเหตุผล จึงผ่านปัญหานั้นไปได้ด้วยดีค่ะ อาชีพที่ให้ผล ดีในช่วงนี้ก็ พวกนักกฎหมายนะคะ ทนายความสถาปนิก วิศวกรงานที่ใช้ความละเอียด ที่ปรึกษาโครงการใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ มาเรื่องความรักคนวันอาทิตย์ค่ะ คนโสดคนไม่ ยังคิดต่อไปอีก เลือกต่อไป ให้ได้ตามที่หวัง ที่ตั้งสเปคไว้ค่ะ ส่วนคนที่คบกันมานาน ก็ชัดเจนแล้วค่ะ เรื่องการแต่งการวิวาห์ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะ คนครองคู่ก็บริหารความรัก ชีวิตคู่ได้ลงตัวก็เลยราบรื่นตลอดสัปดาห์ค่ะ สุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะ ระวังช่วงหลังเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือเป็นช่วงหมอนัดตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ